ชวนไปเดินชิลๆที่ Jaguar Trail โซนสุดฮอตของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ทางเดินรอบทะเลสาบที่เต็มไปด้วยสัตว์สุดน่ารักทั้งสมเสร็จบราซิลฮิปโปแคระเสือขาว และอีกเพียบเดินไปกรี๊ดไปเพราะน้องๆอยู่ใกล้มากแบบแทบจะขอเซลฟี่ได้เลย แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ลองตลอดทาง เช่น เกมวัดความสูงเทียบกับจิงโจ้ จิ๊กซอว์เรียนรู้สัตว์ และอื่นๆอีกเพียบรับรองว่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่เพลินแน่นอน มุมถ่ายรูปสวยมุมใจละลายก็เยอะ ใครชอบบรรยากาศธรรมชาติและอยากดูสัตว์แบบไม่ต้องนั่งรถต้องไปให้ได้ เดินง่ายไม่ไกลแต่ความประทับใจยาวเป็นกิโล เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอทคอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี